สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆ วันนี้มาเรียนรู้ในวิชาประวัติศาสตร์ เนื้อหา ต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการนับเวลาตามระบบสุริยคติ วันนี้จะเป็นการต่อเนื่องก็คือการนับเวลาตามระบบจันทรคติ คือการนับช่วงเวลาที่ยึดการโคจรของดวงจันทร์รอบโลก ซึ่งจะ เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าข้างขึ้นข้างแรม นักเรียนอาจจะเคยได้ยินนะ เรามาทำความเข้าใจในคำว่าข้างขึ้น ข้างขึ้น คือช่วงเวลานับตั้งแต่ดวงจันทร์ มืด สนิทนะมืดมืดมืดเลยนะคะ แล้วดวงจันทร์จะค่อยๆสว่างขึ้น จนกระทั่งดวงจันทร์สว่างขึ้นเต็มดวง ซึ่งจะใช้ระยะเวลาทั้งหมด 15 วัน โดยจะเริ่มนับเป็น วันขึ้น1ค่ำไปจนถึงวันขึ้น 15 ค่ำ เราสามารถดูได้จากตรงไหน เอาเรามาดูนะ เช่นสมมติว่าเอาเป็นวันนี้เลยนะ วันนี้คือวันที่ 17 สิงหาคมใช่ไหม มันเป็นวันที่ตรงกับวันขึ้น 9 ค่ำเดือน 9 อย่างนี้นะ คือเรียกว่านับตามระบบ จันทรคติ นะจ๊ะ อันนี้มาดูข้างแรม ข้างแรมก็คือช่วงระยะเวลาหลังจากที่ดวงจันทร์เต็มดวงแล้ว หลังจากนั้นดวงจันทร์จะค่อยๆ มืดลงทีละนิดทีละนิดจนกระทั่งดวงจันทร์มืดเต็มดวง มืดสนิทเลยนะลูกนะ มืดเลยนะคะ มันก็จะใช้ระยะเวลาทั้งหมด 15 วันเช่นกัน เราก็จะนับตั้งแต่ แรม1ค่ำไปจนถึงแรม15ค่ำยกตัวอย่างเหมือนเดิมนะ ยกตัวอย่างของวัน สิ้นเดือน วันสุดท้ายของเดือนนี้ก็คือวันที่ เท่าไหร่นะ สิงหาคมมีกี่วันแล้วลูก สิงหาคมมี 31 วันยังจำได้ไหม วันที่ 31 สิงหาคม เป็นวันแรม8ค่ำเดือน 9 นะจ๊ะ เข้าใจแล้วนะ เราสามารถดูได้จากในปฏิทิน ทีนี้การนับเดือนทางจันทรคติก็มี 12 เดือนเหมือนกัน คำเรียกไม่เหมือนกัน เราจะเรียกเดือนที่1ว่าเดือนอ้าย เดือนอ้าย เดือนที่2เรียกว่าเดือนยี่ นะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็จะเรียกว่าเดือน3 เดือน4 เดือน5 เดือน6 ไปจนถึงเดือน 12 ทีนี้ การดูระยะเวลาจากจันทรคติ เราสามารถดูได้จากตรงไหนอีก เราสามารถดูได้จากเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ นะอาจจะเป็นการเสียกรุงครั้งที่1ครั้งที่2อะไรประมาณนี้นะ และอีกอย่างหนึ่งที่นักเรียนสามารถเห็นได้ชัดก็คือในใบเกิดของลูกคือใบอะไรใบสูติบัตรนะคะมันจะมีการบันทึกตัวเลขวันเดือนปีเกิดแบบ จันทรคติ นะจ๊ะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้ทั้งข้างขึ้นข้างแรมแล้วทีนี้เราลองมาดูนะว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจแค่ไหนนะให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหน้า19ในข้อ1เป็นการ บันทึกวันเดือนปีเกิดของลูก เป็นแบบจันทรคติ เช่นวันเกิดของฉันตรงกับวันขึ้น5ค่ำเดือน9นะคะ หรือ ลองดูว่าวันเกิดของฉันตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน9สมมุตินะอันนี้คือสมมุตินักเรียนกลับไปดูปฏิทินอีกทีนึงนะ ทีนี้ ในข้อ2ก็จะเป็นการดูปฏิทิน แบบจันทรคติเหมือนกันก็คือ ตอบคำถามทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมด5ข้อดูปฏิทินจากในปีปัจจุบันนะ ส่วนในข้อ3ก็เป็นการสืบหาตามระบบจันทรคติเช่นกัน ซึ่ง เราสามารถจะหาได้จากหนังสือพิมพ์นิตยสารหรือวารสารต่างๆให้ ตัดออกมาแล้วก็มาแปะลงในกรอบที่กำหนดหากว่า ไม่สามารถเอามาตัดแปะได้ ใช้วิธีการบันทึกเขียนลงก็ได้นะคะ หน้า 22 ก็คือ ให้นักเรียน ตัดปฏิทิน ในปีปัจจุบันตรงกับเดือนที่นักเรียนเกิดนะคะแล้วก็เอามาแปะลงไปในกรอบ แล้วก็ตอบคำถาม มีข้อ 1 ถึงข้อ 5 ตอบคำถามจากในนี้ หากว่านักเรียนไม่สามารถจะเอาปฏิทินของปีนี้ตรงกับเดือนที่ลูกเกิดเอามาตัดแปะลงในกรอบนี้ได้ให้ใช้วิธีการเขียน บันทึกลงไปอย่างเดียวก็ได้นะจ๊ะ หวังว่านักเรียนคง มีความรู้ความเข้าใจดีแล้วถ้ายังไงก็ทบทวนแล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะดีจ้า